สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องเกษตรพอเพียงเลี้ยงชีวีทุกคนทุกท่านนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนช่องของเราด้วยนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับฟาร์มไก่บ้านไก่พันธุ์พื้นเมือง นะครับ กับบรรยากาศเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แบบนี้นะครับ มีพี่น้องทางบ้านนะครับ ได้ถามเข้ามาว่า ไก่กี่เดือนถึงจะจับขายได้นะครับเลี้ยงยังไงนะครับ มีวิธีการเลี้ยงยังไงแล้วไปขายที่ไหนนะครับ ในคลิปนี้นะครับจะมา ให้ข้อมูลนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ยังสงสัยนะครับว่า ไก่เราโตแค่นี้เนี่ยสามารถขายได้ไหมนะครับ ไปฟังกันเลยนะครับ ครับในคลิปก่อนๆนู้นนะครับ ผมก็ได้ เล่าไปแล้วนะครับ บางส่วนนะครับสำหรับ น้ำหนักไก่แล้วก็ขนาดที่สามารถขายได้นะครับ วันนี้ก็จะมาย้อนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลูกไก่พื้นเมืองนะครับก็คือสามารถขายได้ตั้งแต่อายุ 1 สัปดาห์ 2 สัปดาห์หรือ 3 สัปดาห์ได้เลยนะครับ มีท่านผู้ชมหลายท่านที่ได้ซื้อกับผมไปแล้วนะครับ แล้วก็นำไปเลี้ยงดูนะครับ ก็ปรากฏว่า ได้รับการตอบรับนะครับจากพี่น้องเกษตรกรเรานะครับ เป็นอย่างดีนะครับ ให้การสนับสนุนแล้วก็ให้ความสนใจ นะครับ ที่จะเลี้ยงไก่สายพันธุ์พื้นบ้านแบบนี้นะครับ ก็คือขายได้ตั้งแต่ ลูกเจี๊ยบนะครับ ไปจนถึงไก่อายุประมาณเต็มที่นะครับ ขายได้ทุกรุ่นนะครับ แต่ที่ตลาดต้องการที่สุดนะครับ ตลาดหลักๆส่งออกนะครับ ไก่ของผมเนี่ย จะรวบรวมจำนวนให้ได้เยอะที่สุดนะครับท่านผู้ชมนะครับ ต้องย้อนไปก่อนโควิดนะครับ แล้วก็จะมีคนมารับนะครับไปขาย ก็จะได้ราคา ดีนะครับสำหรับผมมองว่าราคาที่ค่อนข้างพอใจนะครับ เป็นที่พอใจนะครับ สามารถอยู่ได้นะครับ พ่อค้าอยู่ได้เราอยู่ได้นะครับ สมมติว่าเราขายไป100 กิโลนะครับ เราก็จะได้ราคาประมาณนี้เท่านี้นะครับ บางที่นะครับอาจจะไม่เท่ากันนะครับ ขึ้นอยู่กับ จำนวนนะครับ ขนาดความสวยงามของไก่นะครับ บางตัว น้ำหนักเบาแบบนี้นะครับเขาก็จะหักเราลงนะครับหักเราลงก็คือ จะลดนะครับ แทนที่จะได้ 10 บาทก็จะเหลือ 9 บาท 8 บาทประมาณนี้นะครับขึ้นอยู่กับความสวยงามแล้วก็น้ำหนักของไก่นะครับ ที่ตลาดต้องการสุดๆนะครับก็คือไก่อายุประมาณ 3-4 เดือนนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยขนก็เริ่มจะสวยแล้วนะครับ น้ำหนักก็จะอยู่ประมาณ1กิโลกว่าๆนะครับไม่เกิน2กิโล นะครับประมาณนี้นะครับตลาดจะต้องการที่สุด นะครับแล้วก็ราคาดีราคาสูงนะครับส่วนไก่ที่เป็นพ่อพันธุ์นะครับอายุเยอะแล้วแก่แล้วนะครับเขาจะให้ไม่เยอะนะครับเต็มที่ก็ตัวละ150นะครับหรือว่าตัวละ100แค่นี้เองนะครับราคาแค่นั้นนะครับสำหรับตลาดที่ ผมเอาไปขายนะครับ เนี่ยลูกไก่พวกนี้นะครับ ถ้าชั่งน้ำหนักดูจริงๆแล้วเนี่ยก็น้ำหนักเกือบถึงแล้วนะครับตามที่เขาต้องการนะครับตามที่ตลาดต้องการแต่ตอนนี้มันไม่เยอะนะครับท่านผู้ชม มันมี ไม่ถึง50ตัว60ตัวแค่นี้เองนะครับเขาก็ ยังไม่รับซื้อนะครับต้องรวมกันให้ได้เยอะๆก่อนนะครับถึงจะมารับเราไปนะครับเอาไปขาย แต่ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ โควิดระบาดนะครับตลาดรับซื้อรับขายนะครับหลายๆแห่งเนี่ย ปิดตัวลงนะครับการขนส่งก็ชะงักนะครับการส่งออกเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยไม่ได้นะครับ ก็เลยทำให้ตอนนี้นะครับก็ต้องเลี้ยงไปก่อนนะครับ เลี้ยง ให้ได้น้ำหนักแล้วก็ให้ได้ขนาดตามที่ต้องการอาจจะเอาไว้ทำเป็นพ่อพันธุ์นะครับพัฒนาสายพันธุ์กันต่อไปนะครับ เพราะว่าการส่งออกการขายช่วงนี้ ราคาก็ถูกนะครับคนก็ไม่กล้าซื้อนะครับพ่อค้าก็ไม่กล้าขาย นะครับกระทบไปหมดนะครับในช่วงโรคระบาดแบบนี้นะครับก็คือสรุปง่ายๆนะครับตลาดต้องการไก่1กิโล ขึ้นไปนะครับ ง่ายๆ1กิโลขึ้นไปจนถึง2กิโลกรัม นะครับเป็นขนาดที่เหมาะนะครับแล้วก็พ่อค้าชอบ โอเคนะครับ สำหรับเรื่องต่อมานะครับเรื่องของอาหารนะครับ อาหารเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ หลายท่านคงมองว่าเอ๊ะทำไมเอาหญ้าเอาพวกข้าวโพดมาให้ทำไมไม่เอาข้าวไม่ให้อาหารไก่โดยตรงเลย นะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม ถ้า สมมติว่าถ้าเราซื้ออาหารนะครับมา1กระสอบเนี่ยนะครับ ก็จะราคาก็จะประมาณเกือบ500นะครับตอนนี้นะครับ ราคาเกือบ500นะครับท่านผู้ชมให้ไป1อาทิตย์ปุ๊บนะครับ อาหารก็น่าจะไม่เหลือนะครับ ทั้งไก่ทั้งเป็ดแบบนี้นะครับอาหารไม่เหลือแน่นอนนะครับ ตอนนี้ไก่เรายังขายไม่ได้นะครับ ทุนหมุนเวียนไม่มีนะครับเราควักเงินในกระเป๋าเราออกมาซื้อแทนที่จะขายไก่ได้เอาส่วนหนึ่งมาซื้ออาหารนะครับมาหมุนเวียนให้มันเลี้ยงตัวเองได้แบบนี้นะครับแบบนั้นมันถึงยั่งยืนนะครับสำหรับผมนะครับมองแบบนี้นะครับถ้า เราซื้ออาหารไก่โดยตรงนะครับ แบบไม่ลดต้นทุน แล้วก็ให้แบบเต็มๆปริมาณเนี่ย นะครับ อยู่ไม่ได้ครับ ตอนนี้ราคาไก่ค่อนข้างที่จะถูก นะครับราคาไม่สูงเหมือนแต่ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยจำเป็นต้องเอาอาหารที่มันลดต้นทุนนะครับ ที่มันถูกลงมาหน่อยนะครับ แต่ก็ยังมีคุณค่าทางอาหารนะครับ สามารถที่จะให้ไก่เราเจริญเติบโตได้นะครับ พวกหญ้าหวานนะครับ ผมจะเอามาบด ผสมกับรำผสมกับข้าวนะครับ ผสมกับข้าวโพด นะครับ ให้ไก่พวกนี้นะครับ ให้กินเป็นอาหารเป็นหลัก นี่นะครับก็คือที่ไปที่มานะครับทำไมเราถึง บดหญ้าสับหญ้าให้ไก่ของเรานะฮะมันจะช่วยลดต้นทุนค่าอาหารได้เยอะนะครับ เรื่องของอาหารนะครับ อาหารที่ดีที่สุดนะครับไม่ใช่อาหารหมู ไม่ใช่อาหารนกนะครับ แต่เป็นอาหารไก่นี่เองนะครับ อาหารที่ดีที่สุดของไก่นะครับ แต่บางท่านก็เอาอาหารหมูบอกว่าหมูมันมีโปรตีนเยอะ กินแล้วจะทำให้ไก่อ้วนก็เป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับ เอาไปเร่งน้ำหนักนะครับ แต่อาหารที่ดีที่สุดของไก่ก็คืออาหารไก่ ก็คือมันจะเหมาะแต่ละช่วงวัยนะครับ จะมีพวกเขาวิจัยมาแล้วแหละนะครับ ผมเชื่องั้นนะครับ เขาวิจัยมาว่าแรกเกิดจนถึง1เดือนเนี่ย ปริมาณที่เหมาะสมนะครับ ควรได้รับโปรตีน มากน้อยแค่ไหนนะครับสมมติ 22% นะครับสำหรับไก่1เดือนนะครับ ก็จะเป็นอาหารนะครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ อาหารไก่ไข่นะครับ ควรได้รับโปรตีนเท่านั้นเท่านี้นะครับ ก็จะมีขนาดความเหมาะสมแต่ละรุ่นแต่ละวัยแตกต่างกันไป นะครับ ในเรื่องของอาหารนะครับ ซึ่ง เลี้ยงแบบธรรมชาติของเราเนี่ยก็ดีไปอย่างหนึ่งนะครับ เขาคงมีการพันธุกรรมนะครับพันธุกรรมแล้วก็การปรับตัวที่ดีพอสมควรนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆนะครับ เรื่องความเป็นไปเป็นมาเราไปขายที่ไหนเราน้ำหนักเท่าไหร่ถึงจับขายได้นะครับ มีใครมาซื้อไหมนะครับ เราขายยังไง อันนี้เป็นข้อสงสัยนะครับที่ได้ตอบคำถามในหลายคอมเมนต์ได้ถามเข้ามานะครับ ในส่วนของ พื้นที่เลี้ยงนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ ฝนตก บ่อยพอสมควรนะครับพื้นก็แฉะนะครับ พื้นแฉะอาจจะทำให้เกิดโรคระบาดนะครับโรคหวัดตาบวมหวัดหน้าบวมนะครับไก่ซึมไก่เหงา นะครับ ก็เป็นธรรมดานะครับของสัตว์ที่จะได้รับผลกระทบในส่วนนี้นะครับ ขนาดเราเป็นมนุษย์นะครับ ถ้าอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ เราก็ยังเป็นไข้ นะครับ ไก่พวกนี้ก็เหมือนกันนะครับ ควรได้รับการดูแลเอาใจใส่จากเจ้าของเป็นอย่างดีนะครับ ถ้าไม่ดูแลก็คือจะได้รับผลกระทบก็คือถ้า โชคร้ายนะครับ ก็จะไปยกฝูงนะครับ ตายทั้งฝูงแบบนี้เองนะฮะ ครับสำหรับประเด็นเกี่ยวกับ การเลี้ยงนะครับ ขายได้ตั้งแต่เป็นลูกไก่เลยนะครับ บางที่นะครับเขารับซื้อตั้งแต่เป็นไข่ก็มี นะครับขายได้ทุกช่วง ยกเว้นว่าเราพอใจจะขายช่วงไหนนั่นเอง นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็มาเล่าความเป็นไปเป็นมานะครับ ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆให้พี่น้องได้ฟังกันนะครับ ก็หวังว่า จะตอบคำถามพี่น้องได้นะครับ ครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้มาถ่ายบรรยากาศฟาร์มไก่บ้านไก่พันธุ์พื้นเมืองให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ สำหรับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าภาพไม่ชัดเจนเสียงไม่ชัดเจนก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ เจอกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ กด Subscribe ช่องไว้นะครับ ก็จะมีบรรยากาศเกี่ยวกับไก่พื้นเมืองแบบนี้มาเล่าสู่กันฟังนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ